ครับกราบสวัสดีครับ พ่อพี่น้องเข้าสู่ช่องสมหวังพารวยนะครับเด้อครับนะครับ อ่ามื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ อ่าสมหวังได้มา อ่า เหลาการบักพร้าวได้ ร่วมบุญร่วมกุศลผู้ที่เพิ่นได้ทำบุญนำก็คือให้ก้านบักพร้าวเฮาก็ได้มาเหลา กับอ่าคุณพ่อเพิ่นนะครับเด้อครับนะครับ อ่านะครับได้เหลาก้านบักพร้าวคลิปนี้ผมก็ได้โตดีๆเด็ดๆฝากกับพ่อพี่น้อง ญาติธรรมสุขุสุคนนะครับการทำบุญเฮาอยู่บ้านกะเฮ็ดได้เด้อครับเด้อพ่อพี่น้องผู้เพิ่นที่ให้การบักพร้าวมาบ่ว่าคุณจอยคุณรัดอยู่บ้านอ่าเทพ ประธานนะครับบ้านบ้านเทพประทับก็ดีนะครับเด้อบ้านเทพประทับ นะครับเพิ่นก็ได้ให้นะครับการบักพร้าวมาก็เป็นอนุสงส์ผลบุญ อ่านะครับเพิ่นได้ทำบุญมานำอ่าได้ตัดต้นบักพร้าวให้ อ่าผมกะอ่าได้เล่าบ่ว่าคุณพ่อนะครับอ่าสุขุสุคนที่ได้มาซอยกันเหลา การบักพร้าวนี่ก็เป็นอนุสงส์ผลบุญได้ส่งบุญส่งกุศลให้ครับผู้เจ้าของการบักพร้าวก็ดีนะครับงวดที่แล้วเพิ่นก็โชคดีพอให้พรเพิ่นว่าเอ่อทำบุญก็ให้โชคดีร่ำรวยเด้อ ขอให้ร่ำให้รวยทั้งบนทั้งล่างเพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อครับเด้อผู้ทำบุญการบักพร้าวนะครับมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับคุณรัตนะครับคุณจอยเพิ่นเพิ่นก็อยู่บ้านเทพนี่แหละครับ นะครับเพิ่นได้ตัดต้นบักพร้าวลงให้เพิ่นก็เก็บไว้ให้ผมผมก็ได้ ขูดได้เกาได้เหลาไปฝากพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์วัดนั่นวัดนี้นะครับก็เป็นบุญเป็นกุศลก็โอ้ยอิ่มนะครับอิ่มบุญอิ่มกุศลเฮาได้ทำบุญเอาเวลาที่เป็นประโยชน์นะฮะนั่งเหลาก้านบักพร้าวไปให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ก็โอ้ยเป็นอนุสงส์ผลบุญนะครับเด้อฝากบุญฝากกุศลให้กับสุขุสุคนลังคนก็บอกว่าจักสิไปเฮ็ดบุญบ่มีเวลา อยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดได้ครับ อ่าเหลาก้านบักพร้าวนี่ก็เป็นอนุสงส์ผลบุญใหญ่ผมก็ได้ยินแต่พระเดชพระคุณเพิ่นได้เทศได้เทศนาให้ฟังอ่าการทำบุญอยู่ไสก็เฮ็ดได้นะครับบางทีกี่เฮาเฮ็ดให้มันเป็นประโยชน์นะฮะผมก็ได้มองเห็นคุณค่าของก้านบักพร้าว นะครับ เป็นประโยชน์นะครับทางวัดทางว่าแตะกอนผมนี่เห็นก้านบักพร้าวผมก็มีเตาเผาไฟเนาะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวนี้เห็นหลวงพ่อเพิ่นกวาดตาดปัดตาด ก็มองเห็นว่าเป็นอนุสงส์ผลบุญนะครับเป็นอนุสงส์ผลบุญแท้ๆนะครับผู้เพิ่นที่ทำบุญการบักพร้าวมาเฮาก็ได้เล้าไปฝาก อ่าครูบาอาจารย์วัดนั้นวัดนี้นะครับปีที่แล้วผมก็ นะฮะได้เหลามาเต็มขั้นรถไปทางใดก็ อ่าเพิ่นก็เว้าให้ฟังเพิ่นก็ให้ไปตัดเอานะครับตัดแจมาให้ก็นั่งกูดนั่งเกานั่งหลอกนั่งเหลา ไปทำบุญครูบาอาจารย์มันก็ดีใจนะครับครูบาอาจารย์มันก็ดีใจ เออเบิ่งดูครับเด้อเพิ่นเหลาการมะพร้าวนะครับมาเฮาทำด้วยจิตทำด้วยใจเป็นอานิสงส์ผลบุญ ขอให้บุญกุศลนี่สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ครับนะครับหลวงปู่เสียนะครับหลวงปู่เสียเพิ่นกะให้งวดที่แล้วเพิ่นกะให้ถือเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับเพิ่นให้มาเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับกะ อ่าถือนะครับหลวงปู่เสียก็ถือข้างบนเขาข้างบนนะครับเต็มเต็มนะครับมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีนะหลวงปู่เสียเพิ่นก็ปล่อยมาแล้วก็ที่ฝากคลิปไปให้กับพ่อแม่พี่น้องญาติธรรม เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับเพื่อโชคดีร่ำรวยมีเงินมีทองได้สร้างน้ำทำบุญ นะครับนะฮะนี่นะฮะจะให้เบิ่ง นะครับรูปของ หลวงปู่เสียนะครับเด้อหวย ตัวดีๆเด็ดๆของเพิ่นที่เพิ่นโทรมาให้ผมผมก็สิได้ปล่อยให้กับพ่อพี่น้องงวดที่แล้วก็ดีใจภูมิใจนะครับอ่าได้ปล่อย อ่าตัวดีๆเด็ดๆของหลวงปู่นะฮะให้ถือเข้ากับภูมิใจดีใจกับพ่อพี่น้องสุขุสุคนครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดี นะครับที่ได้เหลาการบักพร้าวนำอ่าได้เอาอ่าเฮ็ดคลิปมาให้หลวงปู่เพิ่น ครับ เดี๋ยวจังใดก็ตามผมมาเด้อครับเด้อครับสิได้เอาตัวดีๆเด็ดๆของหลวงปู่เสียให้กับพ่อพี่น้องได้ดูได้ชมกันว่าเพิ่นได้ตัวใด ครับพ่อแม่พี่น้องครับจังใดก็นะครับอ่าตอนนี้นะฮะสมหวังก็มีตัวดีๆเด็ดๆก็สิได้ เอาให้พ่อแม่ได้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับ อ่ามันเป็นหวยของอ่าหลวงปู่เสียครับนะฮะหลวงปู่เสียเพิ่นปล่อยมาแล้วงวดที่แล้ว กะของหลวงปู่เสียเพิ่นกะเข้าเด้อครับเด้อเพิ่นให้มาเก้าศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับก็ถือว่าเข้าข้างบน นะครับอ่าเฮาลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเอานะครับผมก็สิได้เอาตัวดีๆเด็ดๆให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับ ครับ เป็นไงอากาศสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อครับนะครับ
อะไร
ครับนะครับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วหลวงปู่เสียนะครับเด้อเพิ่นก็ให้นะครับเพิ่นก็ให้ถือเด้อพ่อแม่พี่น้อง นะครับอ่างวดที่แล้วก็คือวันที่สิบหกมิถุนา อ่าหลวงปู่เสียเพิ่นก็ให้มา อ่า หลวงปู่เสียเพิ่นก็ให้มาสู่ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องอันนี้เป็นงวดนะครับงวด อ่าวันที่หนึ่ง กอละ กอข้อนะครับเด้อ ครับวันที่หนึ่งครับ อันนี้คือหลวงปู่เสียเพิ่นได้ปล่อยให้กับพ่อแม่พี่น้องแล้ว เอฟ ซี ญาติธรรมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อครับงวดวันที่หนึ่งอ่าอ่า วันที่หนึ่งกอข้อนะครับก็คืออ่าสองห้า หกห้านะครับเพิ่นก็ได้ปล่อยมาเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับเก้าศูนย์สี่ข้างล่างเพิ่นก็นะครับมั่นใจเจ็ดเก้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาจังไดพ่อแม่พี่น้องก็ลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งครับเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเฮามักเฮาก็ซื้อลอตเตอรี่เอาเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องผมสมหวังนะครับเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องหาตัวดีๆเด็ดๆให้กับพ่อแม่พี่น้องให้กับ เอฟ ซี ให้กับคุณพ่อคุณแม่ให้กับญาติธรรมสุคน นะครับก็อยากให้สุคนมีโชคมีลาภนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวดีๆเด็ดๆจาก หลวงปู่เสียเพิ่นนะครับหลวงปู่เสียนี่เพิ่นก็อยู่จังหวัดชัยภูมินะครับตอนนี้อยู่จังหวัดชัยภูมิงวดที่แล้วเพิ่นให้มากก็ถือว่าถูกนะครับถือว่าเข้านะครับหวยของหลวงปู่เพิ่นงวดนี้เฮาก็ลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเพื่อจังใดเฮาอาจจะโชคดีนะครับเพื่อเพิ่นเข้าเฮาก็ถือว่าโชคดีนะครับเด้อผมสมหวัง พารวยกะหาตัวดีๆเด็ดๆฝากกับพ่อแม่พี่น้องกะอย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับให้กำลังใจในเด้อครับพ่อแม่พี่น้องอย่ากะอย่าพลาดนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กำลังใจสมหวังผมก็ขอขอบบุญขอบคุณสุขุสุคนนะครับอ่าบ่ว่าพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมสุขุสุคนนะครับเด้อตอนนี้ก็นะครับอ่าได้มาอยู่เขตจังหวัด หนองคายนะเมืองพญานาคนะครับเมืองพญานาค นะครับอ่ากะ ได้มาเหลาการบักพร้าวนะบ่ว่าคุณพ่อก็ดีคุณแม่ก็ดีเพิ่นก็ได้มาซอยเหลา อ่าทำบุญนี่คือเป็นอานิสงส์ผลบุญ นะครับได้เอาการบักพร้าวนี่ไป ถวายครูบาอาจารย์เพิ่นนะครับได้กวดได้ปัด ได้ในวิหารของเพิ่นนี่คืออานิสงส์ผลบุญนะครับเด้อ ครับฝากพ่อพี่น้องผู้ที่ร่วมทำบุญการบักพร้าวแล้ว ก็เป็นอานิสงส์ผลบุญก็ดีใจนำนะครับเพิ่นได้ทำบุญก็เห็นทันตาเพราะว่าเพิ่นได้ถือหวย สามสี่ หมื่นก็ดีใจ นะครับนี่คืออานิสงส์ผลบุญ นะครับอานิสงส์ผลบุญที่เพิ่นได้ทำบุญการบักพร้าวนะครับให้ ครับก็คือเป็นอานิสงส์ผลบุญสมหวังกะ ดีใจภูมิใจ ผู้ที่ได้กินได้ทานการสร้างน้ำทำบุญเฮา อยู่ไสก็เฮ็ดได้ว่าแต่จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลคือจังเพิ่น เอาการบักพร้าวมาให้ก็เป็นอานิสงส์ผลบุญเด้อครับเด้อครับขอขอขอบบุญขอบคุณสุขุสุคน นะครับ ที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลนำกัน นะครับได้มาอยู่บ้านเทพทัพนะครับอำเภอสังคมจังหวัด หนองคายกะ ได้ห้องน้ำอยู่สองห้องนะครับก็ดีใจภูมิใจ ฝากบุญไปถึงพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนที่มาร่วมบุญร่วมกุศลนำกัน ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลนองทองไหลมาอันความเจ็บก็อย่าได้อันความไข้ก็อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาได้ครับเด้อสมหวังเก่าไว้เพียงแค่นี้ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ